สวัสดีครับ แฟนคลับ ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับเอ๊ะลุงผอ อยู่ๆไปโผล่ญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับ อันนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับแต่อยู่ในประเทศไทย อยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะ มีชื่อว่าฮิโนกิแลนด์ เป็นเมืองจำลอง คือนำประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศนะครับมาจำลองไว้ตรงนี้ แล้วก็มาดูนะครับมาชมนะครับ อันนี้เป็นทางเดินนะครับเป็นทางเดินที่จะไปชมสถานที่ต่างๆถ้าเห็นสัญลักษณ์เสาแบบนี้เชื่อว่า หลายคนก็นึกภาพบอกนะครับ นะเพราะว่าถ้าพูดถึงญี่ปุ่นก็จะมีเสาแบบนี้นะครับ อันนี้ระยะทางยาวมากนะครับ หลวงพ่อจะ ย้อนให้ดูด้านหลังนะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาก่อนถึงจะได้ถ่ายนะ เส้นทางก็จะ นำไปเรื่อยๆนะครับนำไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้แค่ทางเดินเข้าไปนะครับแค่ทางเดิน ก็ยังมีความอลังการ นะชัดเจนนะครับ สวยงามนะ ดูตามนะครับดูตามนะครับ นะ ก็ค่อยๆตามไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือ ของเสานะครับของทางเดินก็จะเป็นต้นสนนะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ต้นสนใกล้เคียงประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ มีสนหย่อมที่สวยงาม นะ ครับก็ชมตามไปนะครับชมตามไป มีอะไรที่น่าสนใจ อีกมากมายนะครับอีกมากมายนะครับ อันนี้เป็นแค่ทางเดินนะครับแค่ทางเดิน มาดูต่อนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้ก็ ไม่ถ่ายต่อเนื่องเพราะว่าจะยาวนะครับก็ จะมาจบตรงที่ สุดทางเดินนะครับ ที่จะเข้าไปแหล่งท่องเที่ยวที่ทางฮิโนกิแลนด์ได้จัดไว้นะครับ อ่าสุดแล้วครับสุดแล้วสุดทางเดินแล้วนะครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือ บ้านไม้สนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นพาชมนะ ด้านตรงนี้ครับขวามือก็จะเป็นต้นซากุระ จำลองนะครับ สีสันก็ใกล้เคียงกับ ของจริงนะครับของ ใกล้เคียงของจริงนะครับ ที่นั่งก็จะทำสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็น มานั่งสีแดงให้เข้ากับบรรยากาศต้นเสานะครับเห็นไหมครับว่าพอออกมาข้างนอกแล้ว ความโดดเด่นของทางเดิน ก็จะสวยงามนะครับสวยงามนะ ตามมาช้าๆครับตามมานะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เสานะครับเสาสองเสาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ สิ่งก่อสร้างครับประติมากรรมของญี่ปุ่นนะครับ ครับก็จะมีปลาครับ มีปลาคาร์ฟหลากสี ที่บ่อน้ำ นะครับด้านข้างนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะนำอาหาร มาให้นะครับ เห็นไหมครับสระที่เขาขุดขึ้นมาใหม่นะ
เทลก็พัดเทล
แล้วก็
ว่าเป็นวินเทจ
ดอกไม้ที่
เขาบอกเนี่ยเขากรุณาอย่าให้อาหารปลาตามแนวหินเพราะมันจะขึ้นมันต้องเอาเกลือกับยาเหลืองอะ
สวยงามนะครับสวยงาม ครับ เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ นี่นักท่องเที่ยวก็สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อญี่ปุ่นได้นะครับตอนนี้จะพาขึ้นชม บ้านหลังใหญ่นะครับดูต้นเสานะดูต้นเสา ดูหลังคานะครับ อ่าเห็นไหมครับ จำลอง บ้านญี่ปุ่นมาทั้งหลังนะครับ แต่หลวงพ่อจะพาขึ้นไปชมนะครับพาขึ้นไปชม ข้างบนนะ ชมไปช้าๆครับชมไปช้าๆ อันนี้ราวบันไดนะครับราวบันไดนะ ไม้เป็นไม้สนนะครับเหมือนบ้านที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อาจจะนำพวก ท่านผู้ชมนะครับนำแฟนคลับ ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนขึ้นไปชมนะครับ นะ ครับตามมานะครับตามมานะวันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับเนื่องจากรู้จักวันธรรมดา ค่าเข้าชมแค่แปดสิบบาทครับ ผมพอจ่ายไปแล้วแปดสิบบาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ เราได้มาชมประเทศญี่ปุ่น ทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้ก็นำขึ้นชม ด้านบนนะครับด้านบนนะ อ่านี่ก็คือ แกะสลักนะครับแกะสลัก ศิลปะของญี่ปุ่นนะครับ อ่าชมด้านนี้ดีกว่าครับจะชัดเจน ข้างในมีอะไรบ้างนะครับตามมาครับตามมานะครับ อ่าชุดกิโมโนนะครับ ของผู้หญิงญี่ปุ่นเขาก็ จัดให้ชมนะครับอยู่ใน ตู้ นะครับ กระจกใสนะ นี่คือผนังนะครับ ถ้าเราดู ในหนังในภาพยนตร์นะครับก็คงจะนึกภาพออกนะครับ แต่ในหนังเขาจะใช้กระดาษนะใช้กระดาษ ตอนนี้ยังอยู่บน ชั้นสองนะครับของบ้านนะครับของบ้านไม้ ครับ ตรงหน้าเนี่ยน่าจะเป็นนักรบนะครับ ตั้งถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ นักรบจำลอง นะครับพร้อมดาบซามูไรนะครับ น่าจะเป็นชุดเกราะ ของนักรบญี่ปุ่นนะครับ มีดาบซามูไร สองสีนะครับสองสี นะครับ พอด้านขวามานะครับ ก็จะเป็นหุ่นจำลองเช่นเดียวกันนะครับ นักรบซามูไร ในชุดสีแดงสีดำนะครับ จำลองการต่อสู้ให้เห็นนะครับ ในแนวของนักรบซามูไรนะ ไกลๆออกไปนะครับก็ เป็นการแต่งกายของ ชาวญี่ปุ่นนะครับของผู้หญิงญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ นะครับก็ตามดูตามดูช้าๆนะครับตามดูช้าๆไม่รีบนะครับพอจะไม่รีบหลวงพ่อจะไม่รีบ ให้ แฟนคลับ Laa laa ได้ชม บรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะ ที่มาทำจำลองอยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้ได้เห็นครับตอนนี้หลวงพ่อนำ แฟนคลับช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนครับมาถึงชั้นสาม ของอาคารหลังใหญ่กับอาคารหลังไม้ อันนี้ก็เป็นเทพเจ้านะครับ ของญี่ปุ่นแต่ หลวงพ่อไม่ทราบว่า ชื่ออะไรนะครับก็จะไม่พูดนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วก็จะเสียถ้าไม่ถูกต้องนะครับ นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ชั้นสามนะครับของอาคารนะ ครับด้านซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะครับ นะ อาคารต่างๆนะครับ นะก็ใกล้เคียงเหมือนที่เราดูในหนังนะครับ ตอนนี้ก็จะพาขึ้นชม ชั้นที่สามนะครับชั้นที่สี่ครับขอไปครับ ก็ขึ้นบันไดไปครับ ขึ้นบันไดไปจะไปชมอะไรจะได้ดูอะไรนะตามมานะครับ ตามมาช้าๆหลวงพ่อก็จะเดินช้าๆนะครับ ครับไม้สวยงามมันนะครับใสนะ ได้รับการบูรณะได้รับการ ดูแลบำรุงรักษาอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นราวบันได นะ ไม้สนก็สวยงามครับสวยงาม ลงแลกเกอร์ลงเชลก มีคนดูแล ประจำนะครับ อ่า ตรงนี้รู้แล้วครับตรงนี้คืออะไรนะครับ นี่คือ เทพเจ้านะครับพระพิฆเนศนะครับนะครับ เป็นเทพแห่งโชคลาภนะครับ ทางฮิโนกิก็ได้แกะสลักนำมา ตั้งไว้นะครับให้คนได้มาถ่ายรูปนะครับ ครับ แกะสลักไว้อย่างประณีตบรรจงนะครับสวยงามมาก ครับ ด้านซ้ายมาก็จะเป็น รูปแกะสลักนะครับน่าเกี่ยวกับวิถีชีวิต ของพี่น้อง ชาวญี่ปุ่นนะครับ ครับมาดู เฟรมต่อไปนะครับตอนนี้ หลวงพ่ออยู่ชั้นสูงแล้วนะครับอยู่ชั้นสามของอาคารไม้หลังใหญ่นะครับ ด้านข้างก็คือ บ่อน้ำนะครับที่มีปลาคราฟสักครู่นะครับ ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นทางเดินนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่น เสาสีแดง คานข้างบนเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีอาคารอีกหลายหลังนะอยู่รอบๆนะครับคงจะพา แฟนคลับช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนได้ชม ทุกที่นะครับเพราะว่ามีเวลา ครับ ภารกิจ ยังไม่ถึงเวลาทำนะครับก็จะพา แฟนคลับช่อง Laa laa ได้ชม ความสวยงามของฮิโนกิแลนด์นะครับ ฮิโนกิแลนด์นะ อันนี้คือ ในส่วนของฮิโนกินะครับในสวน ที่มีความสวยงามนะครับมองไกลๆมองไกลๆอะไรเอ่ยนะครับแมวครับแมวแมวนะ แมวตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนาะใคร ตอบได้ก็ คอมเมนต์ไว้ใน โพสต์นะครับ ในคลิป Laa laa ด้วยนะครับ หลวงพ่อก็ไม่แน่ใจเลยก็ไม่กล้าพูดนะครับ อ่าที่ที่เขาจัดไว้นะ เช้าๆนี่น่าจะออกกำลังกายได้ดีนะครับเห็นไหม มองทำให้พวกเรากับแฟนคลับ Laa laa ได้เห็น ภาพมุมกว้างด้านบนก่อนนะครับ หลวงพ่อก็จะนำชมด้านล่างต่อไปมาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ ภายในฮิโนกิแลนด์นะ เห็นไหมครับเห็นโคมไหมครับเห็นโคมญี่ปุ่นไหมนะ จำลองญี่ปุ่นมา ให้เห็น เกือบทุกส่วนเลยนะครับทางเดินก็จะมีโคม สีขาวสีแดงนะ สลับกันไปนะ มองเห็นอาคารไม้ หลังใหญ่สักครู่นะครับที่ลุงพอได้นำ แฟนคลับ ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนได้ชมมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะให้เห็นทางเดินนะครับคู่กับอาคาร ไม้หลังใหญ่นะครับ ที่ด้านข้างไปด้วยนะ อันนี้
ยินดีต้อนรับสู่ฮิโนกิแลนด์
อ่า ครับ
หลังจากที่ท่านเดินผ่านอุโมงค์เสาแดงมาแล้ว
ครับ
ถ้าอยากชมความสวยงามของสวนประทับเชิญครับ ที่ข้างสระ อาหารปลาเราอยู่ที่ซุ้มซ้ายมือ
เห็นไหมครับ มาดูมุมนี้อาคาร
เดินถ่ายรูปตาม
ไม้หลังสักครู่ยิ่งสวยครับยิ่งสวยงามนะ
จนกว่าท่านจะ รู้สึกว่าท่านพึงพอใจแล้ว
สวยงามมากนะครับ แม่สามารถได้ดูได้ทั้งหมดหลวงพ่อก็จะ
ผมก็ยังอยากจะ ท่านขึ้นไปชมวิวบน ตัวปราสาท
ผ่านกล้องไปเรื่อยๆครับผ่านกล้องไปเรื่อยๆจากบนล่างจากล่างขึ้นบน
ปราสาทหลังนี้สร้างไว้ ลองขึ้นไปชมวิวลองขึ้นไปชม
ให้แฟนคลับช่อง Laa laa ได้ชมนะครับ
ความสวยงามของตัวปราสาท
ตรงนี้
ถ้าท่านไม่อยาก
ทางเดินตรงนี้ไปที่ไหน
สำหรับผู้สูงอายุ
นะครับด้านหน้าก็จะเป็น ฮิโนกิคอฟฟี่นะครับก็เป็นร้านกาแฟ ในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราไปดูกันสิครับว่า บรรยากาศเป็นไงบ้าง ครับต้นซากุระนะครับ ก็ตั้งเด่นเป็นสง่า นะ นะครับ ร้านกาแฟครับร้านกาแฟ ก็คงไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าเพิ่งดื่มมาสักครู่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ มีดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะครับดอกไม้ให้ถ่ายรูป มีป้ายฮิโนกิคอฟฟี่นะครับ ถ้าท่าน ได้ชมความสวยงามมันเป็นดอกไม้นะครับดอกไม้เด่นนอกดอกไม้สดๆนะครับดอกไม้จริงๆนะ ดอกไม้จริงๆนะ นะครับชมตามนะครับ ชมอาคารไม้ปิดท้ายนะครับในช่วงนี้ครับตอนนี้ก็เป็นอีกจุดนึงนะครับตรงหน้าของผู้ชมครับช่อง
ยี่สิบเอ็ดวันแรกกล่องอย่าทิ้งถุงอย่าทิ้ง
Laa laa ชีวิตต่างแดน
สำเนาใบเสร็จที่ท่านซื้อ
ฮิโนกิช็อปนะครับ
เก็บไว้
เราเข้าไปดูซิว่า
ตื่นมาวันที่ยี่สิบสอง ถามใจตัวท่านเลยว่า
ช็อปก็คือร้านค้านะครับเขาขายอะไรบ้าง
ท่านจะคืนหรือท่านจะนอนต่อ
เขาขายขนมและของฝากนะครับ
ถ้าท่านจะคืนไม่จำเป็นต้องโทรมาต่อรองครับ เพียงท่านเอาที่นอน ใส่ถุงใส่กล่อง
ไปดูนะครับไปดูนะครับ
เขียนเบอร์บัญชีใส่กล่อง
ไปชมนะ เขาจำหน่ายอะไรบ้างนะครับ
เราตรวจสอบเต็มจำนวนครับ
ทางเข้าร้านขนมนะครับตรงนี้เป็นร้านขนม
ขอยืนยันนะครับ
มีขนมต่างๆนะครับในสตะ ไว้จำหน่ายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโคม ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมากขนมก็ แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมีภาษาญี่ปุ่นกำกับ ก็ก็ ซื้อทานด้วยซื้อเป็นของฝากได้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นของขบเคี้ยวนะครับ สำหรับฝาก คนที่ไม่ได้มานะครับก็สามารถ ซื้อทานได้ซื้อเป็นของฝากได้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับครบวงจรนะ ก็นำชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับดูตามนะครับใครไม่ได้มาถ้ามีโอกาสก็มานะครับ อยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะ อ่าอันนี้ได้ยินชื่อคงจะรู้นะครับ ไดฟูกุนะไดฟูกุ และโมจินะครับโมจิ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า ขนมที่ จำหน่ายในจุดนี้นะครับ ก็จะวนออกไปนะครับหลวงพ่อก็จะวนออกไป นะ ด้านนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้านะครับในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ในหุ่นนางแบบนะ มีเด็กด้วยนะครับอ่า ชุด ของเด็กเขาเรียกว่าชุดยูกะตะนะครับ ของเด็กหญิงเด็กชายนะ คือใครไม่ได้มาก็ซื้อไปฝาก บุตรหลานได้นะครับอันนี้ก็คือ สินค้าที่ จำหน่ายเป็นที่ระลึกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะนะครับในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ น่าสนใจนะครับก็คือหน้ากาก นะครับหน้ากากอันละหกสิบห้าบาทนะครับหน้ากากแฟนซีนะ หน้ากากแฟนซีมีไฟด้วยร้อยห้าสิบนะครับ นะก็จะวนให้ชมนะครับวนให้ชม ก่อนที่จะไปชมจุดอื่นนะครับ ตามมานะครับตามมา อ่าตัวนี้น่าสนใจนะครับดูด้านหลังก็น่าสนใจอยู่แล้วนะ อ่าน่าสนใจนะครับก็คือ ตุ๊กตานักรบญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ ชมตามนะครับ ก็จะไม่บรรยายเพราะว่าถ้าถ้า ยังไม่ชัดเจนก็ถ้าผิดพลาดก็จะไม่ดีนะครับก็ให้ชมตาม ชมตามคลิปเลยนะครับ ชมตามคลิป อ่าตรงนี้ก็คือ ดาบซามูไรนะครับ ดาบซามูไรนะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่มีการจัด จำหน่ายสินค้าด้วย ครับออกจากร้านจำหน่ายของที่ระลึกครับก็มาสู่อุโมงค์โคมนะครับ นะ ครับโคมสีขาวนะ โชว์ให้เห็นนะครับโชว์ให้เห็น ครับ ดูตามนะครับดูตามก็จะไม่บรรยายแล้วโคมครับดูดูเก็บความสวยงาม เก็บภาพประทับใจกับ ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับ ไม่ได้มาก็ชมจากคลิป เหมือนจะได้ไปที่ญี่ปุ่นเลยหลวงพ่อตอนนี้นะ ครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับเป็นวันหยุดด้วยนะ นะครับ อ่ามองไกลๆนะครับไกลๆจะซูมไม่เห็นนะครับไม่อยากจะเดินไปแล้ว อันนั้นก็คือทอยเล็ตหรือห้องน้ำนะครับ สัญลักษณ์หญิงชายนะครับกำลังปวด นะครับกำลังปวดฉี่ ท่าก็รู้นะครับ นะอันนี้ก็คือ สุดแล้วครับสุดสุดอุโมงค์โคมนะ สุดอุโมงค์โคมนะครับ ชื่อป้ายแจแปนทาวน์นะครับ แต่ร้านรวงช่วงนี้อาจจะปิดนะครับอาจจะปิดนะ ก็สัญลักษณ์ก็จะมีแมว แมวหญิงแมวชายนะครับอยู่สองตัวนะ นะครับ ก็คงจะเดินทางมาถึงท้ายคลิป เที่ยวฮิโนกิแลนด์นะครับ ดินแดนญี่ปุ่น ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่อำเภอชัยปราการนะครับ ถึงแม้ร้านไม่เปิดนะครับแต่เขาก็ ทำไว้ ปิด สัญลักษณ์ของญี่ปุ่นอย่างสวยงามนะครับมีรูป การ์ตูนแมวนะครับไว้อย่างหลากหลาย หลวงพ่ออในนามผู้กำกับช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับก็คงจะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับช่วงนี้หลวงพ่อก็มีโอกาส ได้มาทำธุระก็จัด ให้ท่านได้ชมนะครับก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนด้วยครับสวัสดีครับ